ใครมาทิ้งลูกแมวไว้น่ะพามันกลับบ้านกัน โอ้ยน่ารักจัง มีจดหมายด้วย ให้อาหารแมวพามันอาบน้ำเล่นกับแมวด้วยเราต้องให้อาหารมันนะโอเค หยุด เจ้าแมวไปไหนหมดไม่รู้สิไปตามหากันได้ เจ้าแมวเจ้าแมว โอ้ เจอแล้ว หมายเลข1เจ้าแมวเจ้าแมวเจ้าแมว เจ้าแมวเจ้าแมว โอ้ โอ้พระเจ้า เจ้าเหมียวเดี๋ยวฉันไปหานะ เจ้าเหมียว หมายเลข2เจ้าแมวเจ้าแมว นี่เจ้าแมวหยุดนะหยุด เจอแล้ว นายตัวสวยจัง หมายเลข3เจ้าแมวเจ้าแมว เจ้าแมวเจ้าแมวเจ้าแมว ตัวสกปรกจังไปล้างก่อน โอเคสะอาดแล้ว หมายเลข4
โอเคได้ค่ะได้ โอ้ เจ้าแมวจะไปไหนน่ะ เด็กๆเด็กๆโอ้แมวเยอะจัง ไปเอามาจากไหน
จากหน้าประตูบ้านครับ
โอ้
เราต้องหาบ้านให้พวกมัน ใช่ครับ
บ้านเหรอ ได้สิ โอ้เจ้าแมวน่ารักจัง บ้านนี้ของหนู บ้านนี้ของหนู และบ้านนี้ของหนู
หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5
หิวหรือเปล่า
ว้าวน่ารักจัง เจ้าแมวมาเล่นกัน
อยากขี่เรือจังเลย
ทางนี้เลยไปกัน
มาเร็ว ยีราฟนี่นะยีราฟ
ขอบคุณมากเลยนะ นี่คือเสือชีตา
นี่คือสิงโต อ๋อ ม้าลายน่ารักจังเลย สวัสดี นี่คือกบ สวัสดี
สวัสดี
อ้าว
ชอบกระต่ายไหมจ๊ะ
ครับ หาชื่อ เจ๋ง ไปกันเลย อยู่ไหนนะ ลีเมอร์
Hey, you!
สุดยอด หอคริสได้เวลากินไอศครีมแล้วนะ
Blah, blah, blah.
เจ๋ง
What? No!
ตรงนั้นมีเสือดาวด้วยอ่ะ มีตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังหินน่ะ สุดยอด นี่คือหมีดำสัตว์ประจำชาติของรัสเซีย สุดยอด เจ๋ง ชอบไหม ชอบครับ
แวกแวก
Run!
อาฮ่า นี่รถของผม
เจ๋ง อาฮ่าโอ้โอไปกันเลย มีลูกอมแล้ว
โอ้ อา
สุดยอด ได้เวลาสนุกแล้วสิ
จริงจองจริง ของผม
กับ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 
เย้
อืม
ไปกันเลย
ว้าว พลังแห่งโดนัท